สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะ สาธิตนะครับวิธีการเข้าร่วมห้องประชุม หรือว่าการเข้าร่วม ห้องเรียนนะครับ สมมติว่าอาจจะเอาคลิป หรือเอาไปอธิบายให้เรียนฟังว่าการเข้าห้องเรียนด้วย Google Meet เนี่ยเข้าอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ คุณครูก็ไปสร้างห้องประชุมก่อน นะครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอจำลองนะครับ การแสดงเครื่องของนักเรียนนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับ สมมติว่าคุณครูเนี่ยส่งเจ้าตัวลิงก์เนี่ยมาให้แล้ว นะครับ ถ้าส่งลิงก์มาให้ไม่ยากเลยก็กดไปที่ลิงก์นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเรียกใช้งานแอปพลิเคชัน Google Meet เองนะครับ เราก็เลือก Account ว่าเราจะเอา Account อะไรเข้า มาแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการ ปิดกล้องปิดไมค์นะครับ หรือว่าอาจจะปิดไมค์อย่างเดียวแต่เปิดกล้อง เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วม แล้วก็เข้ามาได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือเรากดลิงก์เข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะอีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกประเภทหนึ่ง เขาให้เป็นรหัสมานะครับ อาจจะไม่ได้ให้เป็นลิงก์ห้องมา อาจจะให้เป็นรหัสมา เช่น GNO ตัวนี้นะครับ GNO HYYM XGZ สมมุติเขาให้แต่อย่างนี้มานะครับ ก็ทำได้ด้วยวิธีการกดค้างไว้นะครับ แล้วคัดลอกประโยคนี้มา คุณครูอาจจะกดลองวางดูก็ได้นะครับ ว่าใช่ที่เราคัดลอกมาหรือเปล่า กดวางดูอ่ะใช่ตรงกันนะครับ พอตรงกันเสร็จแล้วก็กลับไปที่แอปพลิเคชัน Meet นะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเข้าร่วมด้วยรหัส มันก็จะถามหารหัสนะครับ แล้วก็กดแตะค้างไว้ที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็กดวาง เสร็จแล้วกดเข้าร่วม นะครับ นี่ก็สามารถเข้าได้ด้วยการใส่รหัสนะครับ ปิดไมค์ก่อนแล้วกันเข้าร่วม นะครับใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วมนะครับ วิธีการเข้าร่วมด้วย รหัส นะครับ เข้าได้ทั้งลิงก์เข้าได้ทั้งรหัสนะครับ แล้วแต่สะดวกว่าเราจะ นัดแนะหรือว่านัดหมายกันอย่างไรนะครับสำหรับ Google Meet นะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ มีวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็คลิปก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ